สวัสดีครับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับที่ 5 มิถุนายนนะครับ 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับเวลาตอนนี้ก็ 18:10 น.นะครับ นะวันนี้ผมจะมาเล่นลูกกลิ้งท่ายืนนะครับ ยกละ 10 ครั้งนะครับยกหนึ่งต่อ 10 ครั้งนะครับเล่นกันยาวๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับท่าที่ผมถนัดก็คือจับลงไป 5 นิ้วอย่างนี้จับลงไป 5 นิ้วอย่างนี้นะครับอ่ะยาวๆครับ10 ครั้งต่อยกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10มาร่วมกันออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ